คือประโยชน์สุขของทุกคนในชาติ พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชดาตรงดีบรรณาธิการข่าววโรกาสมังกรพิษและพินโยรุ่งสมัยอ่าน
คุณกำลังฟังมิติข่าว 90.5 สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร
คนไทยการไม่ตก เคร่งครัดป้องกันโรคโควิด -19 สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดเวลา ล้างมือบ่อยๆ ด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์เจล เว้นระยะห่างจากผู้อื่นอย่างน้อย 1 เมตร สแกน QR Code ไทยชนะ หรือลงทะเบียนในสมุดบันทึกก่อนเข้าหรือออกจากร้านค้า อาคารและสถานที่ หากเกิดอาการป่วย มีไข้ ไอ มีน้ำมูก เจ็บคอ ไม่รู้รส ไม่รับกลิ่น โปรดรีบพบแพทย์ ด้วยความห่วงใยจากกรมควบคุมโรคสายด่วน 1422
เพิ่มพลังให้เครื่องยนต์ของคุณตอบสนองทุกการขับเคลื่อนอย่างสูงสุด ด้วยเวลลอยนิวตรอน Super Common Rail น้ำมันเครื่องสังเคราะห์ชั้นนำที่ได้มาตรฐาน API CKC ช่วยให้เครื่องยนต์สะอาดประหยัดเชื้อเพลิง เพิ่มกำลังรอบได้อย่างเต็มที่ เหมาะกับเครื่องยนต์ดีเซล Common Rail ของรถกระบะและ SUV ตอบสนองทุกการใช้งานของเครื่องยนต์ด้วยเวลลอยนิวตรอน Super Common Rail กระป๋องสีทอง เวลลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย วิเคราะห์ทุกสถานการณ์ในแวดวงเศรษฐกิจ ลับคมความคิดติดอาวุธ เพิ่มกลยุทธ์ให้ธุรกิจของคุณกับ CEO นักการตลาดและนักกลยุทธ์ในรายการลับคมธุรกิจทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาบ่าย 2 โมงถึงบ่าย 3 โมงโดยดร.นงนาถ หานวิไลและณัฐ บุญยศิริยานนท์ฟังสดๆทางมิติข่าว 90.5 Smart News
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย
รายการ Insider Talk โดยทนงขันทองและทีมงาน
สนับสนุนโดย ออดาร์เอ็กซ์ตร้า hair tonic และแชมพูสูตรใหม่ ช่วยลดผมบาง ผมขาด หลุดร่วงง่าย
อรุณสวัสดิ์ท่านผู้ฟังทางมิติข่าว 90.5 ครับได้เวลาของรายการ Insider Talk วันนี้เราพบกันเช้าวันอังคารที่ 15 ธันวาคม 2563 อยู่กับผมกิตติดิษฐ์ธนดิษสุวรรณนะครับท่านผู้ฟังครับวันนี้เราจะมาเกาะติดข่าวที่ทำให้ทั้งโลกเนี่ยมีความหวังนะครับที่จะหลุดพ้นจากวิกฤตโควิด -19 ในอีกไม่นานนี้นั่นก็คือเรื่องของวัคซีนครับหลังจากที่ทั่วโลกนะฮะติดเชื้อโควิด -19 สะสมไปแล้วมากกว่า 73 ล้านคน เสียชีวิตสะสมครับมากกว่า 1,600,000 คน ในที่สุดหลายประเทศก็เริ่มอนุมัติให้มีการใช้วัคซีนในการใช้แบบฉุกเฉินนะครับแล้วก็เริ่มมีการแจกจ่ายวัคซีนล็อตแรกให้กับกลุ่มที่เสี่ยงที่สุดได้เริ่มฉีดกันแล้วนะครับอย่างเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอังกฤษก็กลายเป็นประเทศแรกนะครับที่มีการฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มบุคคลที่เป็นกลุ่มเสี่ยงก่อนแล้วก็เรียกว่าสร้างกระแสข่าวแบบฮือฮาด้วยกับ2คนแรกที่ได้รับวัคซีนของบริษัทไฟเซอร์นะครับในอังกฤษนั่นก็คือคุณทวดที่เป็นผู้หญิงวัย 90 ปีนะฮะแล้วก็คุณปู่ที่ชื่อว่าวิลเลียมเชคสเปียร์เหมือนกับชื่อกวีก้องโลกชาวอังกฤษเนี่ยนะฮะอันนี้คืออังกฤษเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแต่ล่าสุดครับท่านผู้ฟังฮะ สหรัฐได้เริ่มฉีดวัคซีนเข็มแรกของไฟเซอร์แล้วเมื่อวานนี้นะครับหลังจากที่เอาเฉพาะสหรัฐเนี่ยอันดับหนึ่งของโลกมีผู้ติดเชื้อสะสมเกือบ 17 ล้านคนแล้วก็เพิ่งจะเสียชีวิตทะลุ 300,000 คนไปนะครับเป็นตัวเลขที่ไม่มีใครอยากเห็นแต่ว่าก็ทะลุ 300,000 คนไปแล้วนะครับทีนี้ครับสำหรับกรณีของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะฮะ จะมีการกระจายวัคซีนเฉพาะใน ช่วงวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับมีการกระจายวัคซีนไปทั่วประเทศถึง 2,900,000 โดสหรือว่าสามารถฉีดให้กับประชากรนะครับในสหรัฐเนี่ย เกือบ 1,500,000 คนนะฮะถือว่าเร็วมากนะครับใช้เวลาแค่ 11 เดือนเท่านั้นเองที่สหรัฐเนี่ยพบผู้ติดเชื้อรายแรก 11 เดือนเท่านั้นที่วัคซีนได้เริ่มมีการ กระจัดกระจายแจกจ่ายไปทั่วทั้งประเทศแล้วก็เริ่มฉีดเป็นที่เรียบร้อยนะครับปกติเนี่ยวัคซีนเขาใช้เวลาพัฒนากัน นะฮะอย่างเร็วสุดก่อนหน้านี้ก็เป็นปีนะครับหรือว่า 2-3 ปีด้วยซ้ำแต่ว่าโลกรอไม่ได้จริงๆนะฮะสุดท้าย 11 เดือนฮะเราได้เห็นการฉีดวัคซีนแล้ว สำหรับสหรัฐคนที่ฉีดวัคซีนคนแรกเป็นพยาบาลครับ เป็นพยาบาลที่อยู่ในแผนก ICU รักษาผู้ที่ติดเชื้อโควิด -19 ที่อาการหนักมากๆมาเป็นเวลาหลายต่อหลายเดือนติดต่อกัน เธอคนนี้ชื่อว่าแซนดราลินเซ่ครับเธอนั้นเป็นพยาบาลผิวสีนะครับอยู่ในย่านควีนส์ของนครนิวยอร์กแล้วก็นิวยอร์กเองนะครับถ้ายังจำกันได้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน จุดที่มีการระบาดมากที่สุดของสหรัฐตั้งแต่ช่วงแรกๆและหลังจากนั้นถึงจะกระจายไปทั่วประเทศไปยังรัฐอื่นๆแล้วนิวยอร์กก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับการฉีดวัคซีนเข็มแรกของประเทศสหรัฐที่นิวยอร์กนี้มีการถ่ายทอดสด ไปทั่วสหรัฐไปทั่วโลกนะครับแล้วก็ยังมีการถ่ายทอดสดไปพร้อมๆกันกับ reaction นะฮะหรือว่าปฏิกิริยาของผู้ว่าการรัฐนิวยอร์กก็คือนายแอนดรูว์คูโอโมด้วยนะครับทาง ลินเซ่นะครับพยาบาลคนนี้เธอก็บอกว่าพอฉีดวัคซีนเสร็จปุ๊บ ก็ไม่ได้รู้สึกแตกต่างอะไรจากการฉีดวัคซีนตัวอื่นๆ รู้สึกมีความหวังรู้สึกโล่งอก รู้สึกว่าการเยียวยาเนี่ย กำลังจะมาละนะและหวังว่าการฉีดวัคซีนเข็มนี้เข็มแรกของสหรัฐจะเป็นจุดเริ่มต้นของจุดจบ ของช่วงเวลาที่ น่าเจ็บปวดมากๆช่วงนี้ในประวัติศาสตร์ของโลกนะครับและที่สำคัญเธอก็บอกค่ะว่าการฉีดวัคซีนโชว์เนี่ยก็เพื่อที่จะทำให้ประชาชนคนอเมริกัน มั่นใจได้ว่า วัคซีนนั้นมีความปลอดภัยจริงๆประเด็นนี้ยังคงเป็นประเด็นใหญ่นะครับประเทศอื่นอาจจะไม่คิดว่าเรื่องวัคซีนจะเป็นเรื่อง ใหญ่อะไรในแง่ของข้อกังขาในประสิทธิภาพหรือว่าความปลอดภัยแต่สหรัฐถ้าไปดูจากผลโพลที่ออกมาอย่างต่อเนื่องเนี่ย จะเห็นได้ว่าสัดส่วนคนอเมริกันบางช่วงบางตอนเนี่ยมีมากกว่า 50% ด้วยซ้ำ ที่ไม่เชื่อว่าวัคซีนนั้นปลอดภัยมากเพียงพอเพราะฉะนั้นตอนนี้ครับไม่ว่าใครก็ตาม ที่ได้ฉีดวัคซีนก็จะต้องรณรงค์กันละนะฮะว่าวัคซีนมีความปลอดภัยจริงๆรวมไปถึงพยาบาลหญิงที่ได้รับการฉีดวัคซีนคนแรกนี้ด้วยนะครับทีนี้หลังจากฉีดไปไม่กี่นาทีประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่ วันนี้นับถอยหลังแล้วนะฮะเหลืออีกแค่ ประมาณสัก1 เดือนเศษๆนะครับก็จะต้องลงจากตำแหน่งแล้วแต่ว่าทรัมป์ก็ยังคงเป็นประธานาธิบดีอยู่นะครับและตัวเขาก็ได้ทวีตครับทวีตออกมาเป็นที่เรียบร้อยว่า วัคซีนนะฮะเข็มแรกฉีดเรียบร้อยขอแสดงความยินดีกับสหรัฐแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับทั่วทั้งโลกนี่นะก็ยังคงเป็นการ อ้างนะฮะชัยชนะนะแล้วก็ความสำเร็จของวัคซีนของบริษัทไฟเซอร์นี้ทั้งที่ทางไฟเซอร์เองก็ย้ำแล้วย้ำอีกเนี่ยนะฮะว่าตัวเองไม่เคยใช้งบประมาณอะไรของรัฐบาลเลยแล้วก็ การพัฒนาเนี่ยใช้งบของตัวเองล้วนๆเพื่อที่จะ แยกออกมาจากเรื่องการเมืองวัคซีนไม่ควรจะเป็นประเด็นการเมืองเนี่ยนะฮะทีนี้ความท้าทายหนึ่งครับท่านผู้ฟัง ของวัคซีนของบริษัทไฟเซอร์ ก็คือ อุณหภูมิครับที่จะต้องเก็บไว้ ในอุณหภูมิที่เย็นจัดถึง-70 องศาเซลเซียส เย็นขนาดไหน เย็นแบบหนาวสะท้านยิ่งกว่าอุณหภูมิ ขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้อีกนะฮะต้องเก็บไว้ที่เย็นจัดจริงๆไม่งั้นวัคซีนไม่มีประสิทธิภาพครับเพราะฉะนั้นการขนส่งเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญเรื่องของโลจิสติกส์นะฮะวัคซีนล็อตแรกที่มาเกือบ3 ล้านโดสนี้ ผลิตอยู่ที่โรงงานของไฟเซอร์ในเมืองกาลามาซูในรัฐมิชิแกนนะฮะหลังจากนั้น พอผลิตเสร็จปุ๊บ ก็เอาวัคซีนขนขึ้นรถบรรทุก ซึ่งในรถบรรทุกเนี่ยเต็มไปด้วยน้ำแข็งแห้งนะฮะหรือว่า dry ice เพื่อทำให้อุณหภูมิยังคงอยู่ในระดับที่เย็นที่สุดให้ได้-70 องศาเซลเซียส หลังจากนั้น ขึ้นเครื่องบินครับ ขึ้นเครื่องบินขนส่งด่วนๆเลย ของบริษัทขนส่งชื่อดังไม่ว่าจะเป็น ของ FedEx นะฮะหรือว่าของ UPS มีการจอดรอเอาไว้แล้วนะครับที่ ฐานทัพอากาศ แล้วก็บินฮะบินไปจอดเอาสินค้าไปส่ง ตาม ศูนย์กระจายสินค้าต่างๆทั่วทั้ง50รัฐของสหรัฐอเมริกานะครับ อย่างที่ หนึ่งในศูนย์สำคัญนะฮะก็อยู่ที่รัฐเคนตักกี้แล้วก็รัฐเทนเนสซีนะครับก็พอเครื่องบินลงจอดเสร็จปุ๊บนะครับก็มีการแจกจ่ายวัคซีนกันออกไปนะตามรถบรรทุกหรือว่าตามเครื่องบินลำอื่นๆนะครับ เบื้องต้นครับภายในสัปดาห์นี้นะฮะภายในสัปดาห์นี้ที่สหรัฐจะต้องมีการแจกวัคซีนฉีดวัคซีนกัน636พื้นที่ทั่วประเทศครับโดยพื้นที่แรกนะฮะกลุ่มแรก145จุด มีการฉีดไปแล้วเมื่อวานนี้ วันนี้ก็จะเพิ่มเติมอีกพรุ่งนี้ก็จะเพิ่มเติมอีกภายในสัปดาห์นี้ฉีดไปแล้วน่าจะเป็นหลัก ล้านคนเหมือนกันนะครับ ขณะเดียวกันครับ อย่างที่บอกไปว่าการแจกจ่ายวัคซีนนั้นเป็นความท้าทายอย่างมากนะฮะว่าจะทำยังไงให้ไปทั่วทั้งประเทศสหรัฐได้เร็วที่สุดแล้วก็วัคซีนไม่เสียนะฮะ ล่าสุดครับทางผู้ว่าการรัฐของ26รัฐด้วยกันนะครับ ออกมาประกาศแล้วฮะว่ามีแผนที่จะขอความช่วยเหลือจาก National Guard หรือว่ากองกำลังพิทักษ์มาตุภูมินะฮะที่ เป็นหน่วยคล้ายๆทหารซึ่งปฏิบัติหน้าที่ในประเทศเนี่ยนะฮะ มาช่วยในการ กระจายวัคซีนนะฮะช่วยแม้กระทั่งการนำเอาวัคซีนเนี่ยจากล็อตใหญ่ๆที่ได้รับมาแบ่งเป็น ล็อตเล็กๆนะฮะเพื่อ กระจายไปยัง เมืองต่างๆนะครับไปจนถึงการช่วย ขนส่งตัววัคซีน ด้วยนะฮะก็จะใช้ ทหาร National Guard เนี่ยมาช่วยเหลือตรงนี้เหมือนกันนะครับ คำถามต่อมาก็คือว่าตอนนี้วัคซีนกระจายไปแล้วนะฮะอย่างที่สหรัฐเริ่มวันแรกก็มาเป็นล้านโดสแบบนี้ แล้วใครล่ะกลุ่มไหนล่ะควรจะได้รับวัคซีนก่อนนะครับก็มีการระบุเอาไว้ชัดเจนครับว่ากลุ่มแรกที่จะได้รับวัคซีนก็คือกลุ่มของ บุคลากรทางการแพทย์แน่นอนนะฮะแล้วก็รวมไปถึงพยาบาลตามศูนย์ดูแลผู้สูงอายุนะครับเพราะอะไรเพราะว่า คนเหล่านี้นะฮะเป็นกลุ่มเสี่ยงอย่างมากแน่นอนอย่างที่เราเห็นข่าวกันไปว่าในประเทศไทยเนี่ยก็มีบุคลากรการแพทย์ติดเชื้อกันอย่างต่อเนื่องจากเคสที่มีการติดเชื้อมาจากฝั่งเมียนมามาจากทางเชียงรายเนี่ยนะฮะเพราะว่าบุคลากรการแพทย์เนี่ย ติดเชื้อบางทีตัวเองอาจจะไม่ทันได้ระวังแล้วไปติดเชื้อบุคลากรการแพทย์ด้วยกันเขาเป็นแนวหน้าก็ต้องได้รับก่อนนะฮะรวมไปถึง กลุ่มอาชีพอื่นๆที่สำคัญอันนี้แล้วแต่รัฐเลยครับแต่ละรัฐมีการนิยามคำนี้ไม่เหมือนกัน ว่ากลุ่มอาชีพไหนบ้าง เป็นอาชีพที่สำคัญแต่เอาละนี่คือกลุ่มอาชีพแรกๆที่จะได้รับวัคซีนรวมไปถึงผู้สูงอายุแน่นอนนะฮะและผู้ที่มี อาการป่วยที่เป็นโรคประจำตัวอยู่แล้วอันนี้จะได้รับวัคซีนก่อนใครเลยเป็นพิเศษนะครับแล้วคนทั่วไปล่ะนะคนทั่วไปเนี่ยจะได้รับวัคซีนเมื่อไหร่ ก็ต้องไปถามคุณหมอแอนโทนีฟาวชีนะครับที่เป็นผู้อำนวยการนะฮะโรคติดต่อและภูมิแพ้แห่งชาติของสหรัฐ และในขณะเดียวกันก็ควบอีกตำแหน่งด้วยนะครับเป็นที่ปรึกษาให้กับทางทีมงานรับมือโควิด -19 ของประธานาธิบดีทรัมป์แล้วก็ทะเลาะเบาะแว้งกันไปก่อนหน้านี้นะฮะแล้วก็ล่าสุด confirm แล้วว่าคุณหมอฟาวชีจะไปอยู่ในรัฐบาลของไบเดนด้วย เมื่อวานนี้นะครับคุณหมอฟาวชีก็ยืนยันนะฮะว่าสำหรับคนอเมริกันทั่วไปที่ไม่ได้มีความเสี่ยงด้านสุขภาพไม่ได้เป็นกลุ่มเสี่ยงน่าจะเริ่ม ได้รับวัคซีนภายในช่วงสิ้นเดือนมีนาคมปีหน้าหรือไม่ก็ต้นเดือนเมษายนนะครับก็รออีกประมาณสัก 3-4 เดือนนับจากนี้นะครับแต่ประเด็นก็คือว่าตอนนี้เนี่ยมีเรื่องที่วิพากษ์วิจารณ์ครับเกี่ยวกับกลุ่มบุคคล ที่จะได้รับวัคซีนเป็นกลุ่มแรกๆที่มาที่ไป เริ่มจากเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับ มีแหล่งข่าวหลายคนในรัฐบาลสหรัฐเปิดเผยว่า ทำเนียบขาวครับจะเป็นหนึ่งในสถานที่แรกๆที่ได้รับวัคซีนเช่นเดียวกันนะฮะคือจะมีการฉีดวัคซีนให้กับ บรรดาเจ้าหน้าที่ระดับสูงคนวงในใกล้ชิดกับประธานาธิบดีทรัมป์รวมไปถึงรองประธานาธิบดีไมค์เพนซ์ที่จนถึงตอนนี้ ในช่วงที่ทั้งทรัมป์ก็ติดเชื้อไปแล้วภรรยาก็ติดเชื้อลูกชายก็ติดเชื้อคนในทำเนียบขาวติดไปเต็มไปหมดเลยนะฮะแต่ไมค์เพนซ์ รองประธานาธิบดีเนี่ย ยังไม่ติดนะฮะ มีข่าวว่าจะมีการฉีดวัคซีนให้กับคนในทำเนียบขาวภายในสัปดาห์นี้ก็ต้องเป็นกลุ่มแรกๆแน่นอนนะฮะอย่างเช่นคนที่เป็นทหารซึ่งติดตามทรัมป์ไปนะฮะทุกที่ประมาณ 3-5 นายเนี่ยที่เขาจะถือกระเป๋า เป็นรหัสอาวุธนิวเคลียร์เนี่ยนะฮะ อันนี้ก็น่าจะเป็นกลุ่มแรกๆที่จะต้องมีการฉีด รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ประจำ Situation Room นะฮะห้องปฏิบัติการลับนะฮะบังเกอร์ที่ทำเนียบขาวซึ่งเอาไว้ประชุมเรื่องลับมากๆเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงจริงๆเนี่ย เขาต้องมีคนเฝ้าระวัง สถานการณ์เหล่านี้ไว้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับก็จะต้อง ฉีดกลุ่มนี้เหมือนกัน รวมไปถึง Secret Service ครับก็คือหน่วยงานอารักขาอันนี้ก็ใกล้ชิดประธานาธิบดีก็จะต้องมีการฉีดเหมือนกัน ท่านผู้ฟังอาจจะแย้งว่าเอ๊ะทำไมต้องรีบฉีดคนใกล้ชิดทรัมป์ในด้านหนึ่งก็แน่นอนว่าทรัมป์เนี่ยเป็นประธานาธิบดีนะฮะก็เป็นการป้องกันผู้นำประเทศเป็นเหตุผลด้านความมั่นคงที่จะทำให้รัฐบาลเนี่ยสามารถทำงานต่อไปได้ แต่ทรัมป์เองก็มีการติดเชื้อไปแล้วตั้งแต่เดือน ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ เข้าโรงพยาบาลไป3วัน ตอนนี้ ก็หายจากโรคเป็นที่เรียบร้อย แล้วทรัมป์เองก็อ้างด้วยซ้ำว่าตัวเองเนี่ยนะครับมีภูมิคุ้มกันนะตัวเองเหมือนกับเป็นซูเปอร์แมนเป็นซูเปอร์ฮีโร่แล้ว มีภูมิคุ้มกันแล้วไม่ต้องฉีดวัคซีนก็ได้เนี่ยนะฮะ แต่ว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงนะครับในรัฐบาลสหรัฐเนี่ยเขาก็บอกว่าทรัมป์อาจจะยังจำเป็นต้องฉีดนะครับหนึ่งในเหตุผลก็คือเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนนะครับว่าวัคซีนเนี่ยมีความปลอดภัยจริงๆนะครับเหมือนกับที่ อดีตผู้นำนะฮะไม่ว่าจะเป็นประธานาธิบดีบารักโอบามานะฮะจอร์จ W. บุชบิลคลินตันแต่ละคนก็50กว่า70กว่ากันแล้วเนี่ยนะฮะ พร้อมที่จะฉีดแบบถ่ายทอดสดออกทางทีวีนะฮะพร้อมๆกันรวมไปถึงว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐคนใหม่ด้วยนะครับที่จะสาบานตนรับตำแหน่งในวันที่ 20 มกราคมนี้ก็คือโจไบเดนก็บอกแล้วเหมือนกันว่าพร้อมนะครับที่จะฉีดวัคซีนออกทีวีนะครับเพราะว่าไบเดนเองเนี่ยนะฮะก็ ตอนนี้ 78 ปีแล้วก็กลายเป็น ประธานาธิบดีสหรัฐนะครับที่อายุมากที่สุดณวันที่สาบานตนรับตำแหน่งนะฮะจริงๆก็ไม่ใช่แค่ในรัฐบาลสหรัฐหรือว่าในทำเนียบขาวเท่านั้นนะครับก่อนหน้านี้โฆษกของสภาความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐบอกว่ายังจะมี นะฮะ เจ้าหน้าที่ระดับสูงในด้านอื่นๆของ สหรัฐด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นด้าน ของนิติบัญญัติหรือว่าด้านของตุลาการไม่ใช่แค่ด้านบริหารเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะคนอเมริกันก็ควรจะมั่นใจได้ว่า วัคซีนที่บรรดาบุคคลสำคัญของประเทศคนระดับสูงเนี่ยเขาฉีดกันก็เหมือนกันเป็นตัวเดียวกันมีประสิทธิภาพเท่ากันกับวัคซีนที่คนอเมริกันทั่วไปเขาฉีดนั่นเองนี่นะฮะสร้างความมั่นใจด้วยการให้คนดังๆมาฉีดให้ดู ก็คือ ในด้านนิติบัญญัตินะฮะก็คือสภาคองเกรส สภาล่างสภาสูงนะครับประธานสภา ผู้แทนราษฎรนะฮะแนนซี่เพโลซีก็อายุประมาณ80ปีแล้วนะครับหรือว่าอย่างวุฒิสภาสวก็คนสูงวัยเพียบนะฮะก็ต้องฉีดเหมือนกันรวมไปถึง ฝั่งตุลาการนะครับก็คือศาลฎีกาหรือว่าศาลสูง Supreme Court ของสหรัฐก็บรรดาคณะนะฮะตุลาการก็ น่าจะต้องฉีดนะฮะแต่ละคนก็อายุไม่ใช่น้อยๆแล้วนี่นะครับแต่ปรากฏว่ากรณีของทำเนียบขาวเนี่ย เอาเฉพาะทำเนียบขาวนะฮะที่บอกว่าจะมีการฉีด เรียกเสียงวิพากษ์วิจารณ์พอสมควรฮะถามว่าเพราะอะไร คือในโลกโซเชียลมีเดียเนี่ยเขาวิจารณ์ว่าทรัมป์แล้วก็บรรดาบุคคลเจ้าหน้าที่ที่ใกล้ชิดนั้น ที่ผ่านมาที่ติดโควิดกันเยอะๆที่ทำเนียบขาวเนี่ยกลายเป็นแหล่งเพาะเชื้อโรค ไม่ใช่เพราะใครแต่เพราะการกระทำของตัวเองต่างหากไปจัดงานฉลองไปจัดงานอีเวนต์เปิดตัวที่มีคนมารวมตัวกันมากๆแล้วแทบไม่มีใครยอมใส่หน้ากากอนามัยเลย ก็เลยไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมถึงมีคนติดเชื้อไปจัดปาร์ตี้ ไม่เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับประชาชนแล้วทำไมจะต้องเอาวัคซีนไปเร่งไปรีบฉีดให้กับเจ้าหน้าที่ในรัฐบาลของทรัมป์ด้วยเนี่ยนะฮะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะจนกระทั่ง ล่าสุดเองทรัมป์ก็ออกมานะฮะยอมรับยอมกลับลำแล้วนะครับบอกว่า ตอนนี้เนี่ย เปลี่ยนใจแล้วฮะ คนที่ทำงานในทำเนียบขาวควรจะได้รับวัคซีนทีหลังนะครับหลังจากนี้ในโครงการฉีดวัคซีนแต่ก็ไม่ได้บอกชัดเจนว่า เมื่อไหร่นะฮะที่จะได้มีการฉีด ก็บอกว่ายกเว้นกรณีที่สำคัญจำเป็นจริงๆเท่านั้นนะครับทรัมป์บอกว่าเขาได้ ร้องขอแล้วนะขอให้มีการเปลี่ยนแปลงแผนการตรงนี้ไม่ต้องรีบ ฉีดให้เจ้าหน้าที่ในทำเนียบขาวก็ได้แต่ก็มีกระแสข่าวอีกด้านหนึ่งเหมือนกันนะฮะบอกว่าจริงๆเนี่ยในสัปดาห์นี้ก็ยังจะมีเจ้าหน้าที่ทำเนียบขาวบางคนที่ได้รับการฉีดอยู่ดีนะฮะแล้วก็ตัวทรัมป์เองล่ะ จะฉีดไหมนะฮะทรัมป์เองก็บอกนะฮะว่าอยากฉีดครับแล้วก็รอที่จะได้รับการฉีดวัคซีนในช่วงเวลาที่เหมาะสมยังไม่ได้มีการจัดตารางหรือว่าระบุวันที่แน่นอนใดๆทั้งสิ้นนะครับ ในขณะเดียวกัน นะทรัมป์เองที่เคยอ้างว่าตัวเองเนี่ยมีภูมิคุ้มกัน แต่ว่าผู้เชี่ยวชาญการแพทย์นะฮะก็มองว่า ตอนนี้เนี่ย มันยังคงไม่ชัดเจนครับว่าคนที่เขาหายจากโควิด -19 จะมีภูมิคุ้มกันได้นานแค่ไหน นะฮะการติดเชื้อครั้งที่2โดยเฉพาะกรณีของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ที่มันมีการกลายพันธุ์แทบจะตลอดเวลาแบบนี้เนี่ยนะฮะจะป้องกันการติดเชื้อครั้งที่2ได้หรือไม่ก็อยากให้ทรัมป์เนี่ยฉีดวัคซีนเหมือนกันนี่นะครับอันนี้ก็คือกรณีของทำเนียบขาวที่ทรัมป์ยอมกลับลำเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ อย่าลืมนะฮะว่าวัคซีนของไฟเซอร์เองนะฮะต้องมีการฉีด2โดส2เข็มเข็มเดียวไม่พอนะฮะ ฉีดเข็มแรกเสร็จปั๊บ ต้องรออีก3สัปดาห์ ถึงจะฉีดเข็มที่2ได้ นั่นก็หมายความว่า ถ้าเกิดเจ้าหน้าที่ทำเนียบขาวเริ่มมีการฉีดช่วงสัปดาห์นี้หรือไม่ก็สัปดาห์หน้าจริงๆ เข็มที่2เนี่ยกว่าจะได้ฉีดก็นับไปอีก3อาทิตย์คือ อีกไม่กี่วันนะฮะทรัมป์ก็จะลงจากตำแหน่ง อีกไม่กี่วันเจ้าหน้าที่ทำเนียบขาวเหล่านี้ก็ต้องเก็บของออกจากทำเนียบไป แต่ว่าก็จะยังคงได้รับเข็มที่2นะฮะไม่งั้นวัคซีนไม่ครบโดส แล้วแสดงว่าหลังจากนั้น รัฐบาลไบเดนพอ สาบานตนนะครับ20 มกราคมก็จะต้องได้วัคซีนเช่นกันตอนนี้มีข่าวถึงกระทั่งว่านะฮะ เจ้าหน้าที่นะครับที่ทำงานใกล้ชิดไบเดนเนี่ยอาจจะต้องได้รับการฉีดวัคซีนตั้งแต่ก่อนวันสาบานตนด้วยซ้ำนี่นะฮะคือทุกคนเนี่ยเป็นห่วงเป็นใย สุขภาพของไบเดนจริงๆนะฮะเพราะว่าอายุ 78 ปีแบบนี้คงไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะต้อง ปกป้องนะฮะว่าที่ผู้นำคนใหม่อย่างสุดความสามารถนะครับเพื่อให้ปลอดภัยที่สุด จนกว่าจะถึงวันรับตำแหน่งนะครับนอกจากนี้ฮะนอกจากวัคซีนของไฟเซอร์แล้วถ้ายังจำกันได้ก่อนหน้านี้มีอีกอย่างน้อย2ตัวนะครับที่พูดถึงประสิทธิภาพที่ สูงไม่แพ้กันมากกว่า 90% เนี่ยนะฮะก็คือของโมเดอร์นา สำหรับวัคซีนของบริษัทโมเดอร์นานะครับตอนนี้เองกำลังอยู่ในระหว่างการพิจารณาสำหรับการใช้งานใน ช่วงฉุกเฉินเนี่ยนะฮะโดยเจ้าหน้าที่ของทางการสหรัฐและคาดว่าภายในต้นสัปดาห์หน้า ก็น่าจะเริ่มมีการแจกจ่ายวัคซีนได้แล้วคราวนี้ก็จะชัดขึ้นแล้วนะฮะพอ มี วัคซีนนะครับของไฟเซอร์แจกจ่ายไปก่อน แล้วโมเดอร์นาก็แจกจ่ายตามไปคราวนี้ การครอบคลุมประชากรของคนอเมริกันที่ได้รับวัคซีนก็จะเป็นไปอย่างครอบคลุมแล้วก็รวดเร็วขึ้นนะครับในขณะที่ของอีกบริษัทหนึ่งนะฮะก็คือของมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดที่มีการพัฒนานะครับร่วมกันกับ บริษัท แอสตราเซเนกาของอังกฤษนะครับ ในสหรัฐเองก่อนหน้านี้ก็เป็นหนึ่งในประเทศที่เขามีการทดสอบ วัคซีนของโควิดของออกซฟอร์ดนี้ด้วยนะครับ ประมาณสัก 22,000 คน ปรากฏว่าคาดว่าต้องรออีกพอสมควรนะครับน่าจะภายในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นู่นแหละนะครับกว่าที่ สหรัฐจะเริ่มพิจารณาอนุมัติให้ใช้วัคซีนของ แอสตราเซเนกา กับออกซฟอร์ดได้นะฮะก่อนหน้านี้ถ้ายังจำกันได้ ของโมเดอร์นาของไฟเซอร์เนี่ย 90% up ประสิทธิภาพนะฮะในขณะที่ของ แอสตราเซเนกา กับออกซฟอร์ด ประสิทธิภาพอยู่แค่ที่ประมาณ 70% แต่ก็มีการไปอ้างว่าถ้าเกิดฉีดแค่เข็มครึ่งนะฮะฉีดครึ่งเข็มตอนแรกแล้วก็ฉีด1เข็มเต็มตอนหลังเนี่ยประสิทธิภาพอาจจะมากไปถึง 90% อันนี้ยังคงต้องรอกันต่อไปนะฮะเรื่องของวัคซีนมาดูสิงคโปร์ครับ สิงคโปร์เมื่อวานนี้ได้กลายเป็นประเทศแรกในเอเชียถ้าไม่นับเคสบางประเทศในตะวันออกกลางนะฮะ เป็นประเทศแรกในเอเชียและก็ในอาเซียนแน่นอนที่อนุมัติวัคซีนของไฟเซอร์ให้เริ่มใช้งานในประเทศได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วสิงคโปร์เอง ประชากรก็ไม่เยอะนะฮะ 5,700,000 คนเป็นประเทศที่ร่ำรวยขนาดนี้เขาไม่มีปัญหาหรอกครับในการที่จะฉีดวัคซีนนะฮะให้กับประชากรครอบคลุมทั่วทั้งเกาะสิงคโปร์นะฮะอย่างนายกรัฐมนตรี ลีเซียนลุงเองนะครับเมื่อวานนี้เจ้าตัววัย 68 ปีเนี่ยก็บอกนะฮะว่าพร้อมที่จะเป็นกลุ่มแรกที่ได้รับวัคซีนนะครับตัวเขาก็อายุเยอะพอสมควรนะฮะแล้วภายในสิ้นปีนี้เนี่ยน่าจะเริ่มฉีดกันได้เลยนะครับแล้วก็การฉีดวัคซีนนั้นทางนายกนะของสิงคโปร์ลีเซียนลุงยืนยันนะครับว่าจะต้องฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเป็นไปด้วยความสมัครใจไม่มีการบังคับและจะต้องฉีดให้กับกลุ่ม บุคลากรทางการแพทย์แล้วก็กลุ่มผู้สูงอายุเป็นกลุ่มแรกๆนะฮะ พูดถึงวัคซีนเนี่ยแน่นอนครับว่าต้องรีบครับกลัวว่าถ้าปล่อยไปนานกว่านี้อาจจะมีการกลายพันธุ์จนวัคซีนที่เราฉีดกันอยู่นี้เนี่ยอาจจะไม่สามารถป้องกันได้อันนี้ก็เป็นได้เหมือนกันนะฮะอย่างล่าสุดเนี่ยมีข่าวที่น่าตกใจมาจากประเทศอังกฤษนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขของอังกฤษครับนายแมตต์แฮนค็อก ให้สัมภาษณ์บอกว่าตอนนี้ในอังกฤษนะฮะพบการติดเชื้อโควิด -19 เป็นสายพันธุ์ย่อยสายพันธุ์ใหม่ฮะคือมีการกลายพันธุ์แล้วน่าจะแพร่กระจายเชื้อเนี่ย ได้รวดเร็วขึ้นด้วยนะฮะจนถึงตอนนี้มีมากกว่า 1,000 เคส 1,000 คนแล้วนะฮะที่ติดเชื้อโควิด -19 ซึ่งกลายพันธุ์ตรงนี้ในรอบแค่ไม่กี่วันที่ผ่านมาโดยเฉพาะทางตอนใต้ของประเทศครับซึ่ง มีความเป็นไปได้ที่อาจจะมีความเชื่อมโยงกับการระบาดที่อยู่ดีๆก็กลับมาพุ่งพรวดสูงขึ้นบริเวณภาคใต้ของอังกฤษนะฮะในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาก็นี่อาจจะเป็นสาเหตุฮะมาจากเชื้อที่แพร่กระจายได้ รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับแต่จนถึงตอนนี้ยังคงไม่มีหลักฐานใดครับที่จะบอกได้ว่าการกลายพันธุ์ของเชื้อโควิดที่ระบาดในอังกฤษตอนนี้เป็นตัวที่จะทำให้ มีอาการป่วย หนักขึ้นหรือไม่ แล้วก็ไม่น่าที่จะกลายพันธุ์จนกระทั่ง วัคซีนไม่สามารถป้องกันได้ ยังคงยืนยันนะฮะว่าวัคซีนน่าจะยังปราบไอ้เจ้าเชื้อโควิดตัวนี้ตัวใหม่ที่ต่อให้กลายพันธุ์ก็ตามน่าจะยังปราบได้อยู่เพราะว่าไม่ได้กลายพันธุ์แบบโอ้โหไปไกลมากขนาดนั้นนะครับเอาละฮะจากอังกฤษนะฮะท้ายรายการยังพอมีเวลาอยู่เล็กน้อยนะครับไปดูที่ประเทศรัสเซียกันหน่อยฮะประเทศรัสเซียนั้น นอกจากจะฉีดนะวัคซีนให้กับคนแล้วล่าสุดครับ มีข่าวว่าจะเอาวัคซีนสปุตนิกวีเนี่ยนะฮะ ที่มีการอนุมัติตั้งแต่เดือนสิงหาคมเป็นประเทศแรกของโลก ไปฉีด สัตว์ด้วยครับ สัตว์เลี้ยงนะฮะไปจนถึงตัวมิงที่เขามีการทำอุตสาหกรรม หนังสัตว์กันเนี่ยนะฮะโดยตัวมิงเองนะครับถามว่าทำไมต้องเป็นตัวมิงก่อนหน้านี้ก็มีข่าวแล้วนะฮะว่าที่เดนมาร์กเนี่ยต้องมีการฆ่าตัวมิงทั้งประเทศ17ล้านตัวหลังพบว่ามีการกลายพันธุ์ของไวรัส จากคนไปหามิงแล้วจากมิงก็กลับมาแพร่สู่คนได้เนี่ยนะเพราะฉะนั้นรัสเซียเองตอนนี้กำลังศึกษาฮะจะฉีดวัคซีนให้กับสัตว์เลี้ยงไม่ว่าจะเป็นแมวกระต่ายไปจนถึงตัวมิงด้วยนะครับแล้วรัสเซียเองก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าพบแมวติดเชื้ออย่างน้อย2ตัว3ตัวด้วยกันนะครับและนี่แหละครับก็คือทั้งหมดของรายการ Insider Talk ที่นำมาฝากท่านผู้ฟังในเช้าวันนี้ผมกิตติดิษฐ์ธนดิษฐ์สุวรรณลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Smart Lifestyle.